กุ้งโงมเนาะสาวเปีย
ค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ดงเดงดงเดง
อ๋อเดี๋ยวให้สาวเปียให้ดูทุกคนดู เอาไปทำอะไรดีสาวเปียวันนี้เมนู
ก้อยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วแต่รอบ
อะไรนะสาวเปีย โอ้
เจอปูล่ะ
ไหนไหนโอ้บ่าวไทยถึงก็ต้องลงน้ำเลย ป้าทุกคน มาหาหอยจะได้ปู
ปูภูเขานะคะ ปูภูเขาค่ะ
ปูกินได้เนาะสาวเปีย
ค่ะ
ทุกคนเมื่อกี้บ่าวไทยถ่ายไม่ทัน ดูสาวดูสาวเปียได้อะไร
ได้หอดป่าทีเนี้ย
กระติกรอสาวเปีย
ป๊าดบ่าวไทยดู
ทุกคนดู ป๊าด คือมาใหญ่ครับ
ตามน้องเลย
โอ้ยวันนี้หมาจะกุ้งโงมเนาะสาวเปียหมาจะกุ้งใหญ่
ค่ะ ป๊าด
เอาละครับทุกคนวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียพาพ่อแม่พี่น้องมาหาซ่อนกุ้งเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เลาะลงโดมเหมือนเดิมเนาะ
ค่ะ
ลงห้องลงโดมเหมือนเดิมครับห้องเดิมครับผม เมื่อกี้บ่าวไทยไปซื้อน้ำชามาให้สาวเปียนี่แป๊บเดียวครับ มาไม่พอสิบนาทีอยู่สาวเปียฟาดมาละ ทั้งปูทั้งกุ้งครับผม นี่ วันนี้ก็มีผู้ร่วมขบวนการหนึ่งตัวครับผม อะไรล่ะ สาวเปียหัวเราะมาจากไกลเลยทุกคนอ่ะมารอลุ้นกัน ป๊าทุกคนเปิดคลิปมาก็ได้ไฮไลท์ กุ้งโงมเนาะสาวเปีย
ค่ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะ โอ้ดงเดงดงเดง
ป๊าเดี๋ยวให้สาวเปียให้ดูทุกคนดู เอาไปทำอะไรดีสาวเปียวันนี้เมนู
ก้อยค่ะ ไม่ได้กินนานแล้วแต่รอบนู้น
โอ้ยทุกคนน้ำลดเนาะสาวเปีย
ค่ะน้ำกำลังเริ่มลด
น้ำไม่เยอะเหมือนรอบที่แล้วครับถ้าสังเกตดีๆ ไปครับทุกคน วันนี้ไปหาเห็ดมาอยู่เนาะสาวเปีย
ค่ะ
แต่ได้ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็เลยไม่ได้ลงคลิป เดี๋ยวไปรอลุ้นพรุ่งนี้ครับทุกคนว่าจะหมานหรือเปล่า วันนี้ก็เลยพาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะหากุ้งก่อนเผื่อได้เผื่อหมานเผื่อได้สักก้อยนึง ไปครับทุกคน สาวเปียมาแล้วครับ
ได้กุ้งสามตัวค่ะ
ได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปูเนาะ
โอ้ย ไม่ใช่สาม
ปูนี่เอาไปทำอะไรไปคั่ว
ค่ะ
ไปป่น อุ้ยสาวเปียคือตัวใหญ่ล่ะ
ปูหนึ่งตัวค่ะ
อุ้ยมาคราวเดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ
อะไรนะสาวเปีย โอ้
เจอปูล่ะ
ไหนไหนโอ้ยบ่าวไทยถึงก็ต้องลงน้ำเลย ป้าทุกคน มาหาหอยจะได้ปู
ปูภูเขานะคะ ปูภูเขาค่ะ
ปูกินได้เนาะสาวเปีย
ค่ะ กุ้งก็ได้ค่ะ
อันนี้ได้อะไรอ่ะได้กุ้งไปไปไปทุกคนสาวเปียไปไปไป โอ้อยู่ดีสาว
จะเอาใส่ยังไงล่ะทีนี้ <laughs> ไม่รู้ค่ะ
อยู่ดีสาวเปียคือเห็นล่ะ
สเปียเห็นที่แรกนึกว่าอะไร
อุ้ย สวยมากทุกคน
เดินมาตามน้ำ
ใส่ได้อยู่หรอกสาวเปีย
โอ้
โอ้ยเต็มเลยทุกคน
มาดูกุ้งกัน
มาดูกุ้ง
กุ้งก็ได้มันเป็นตัวใหญ่ๆเลยค่ะ
ป๊าทุกคนดูครับตอนตอนเด้
โดดงเด่งดงดิ่งเลย
ข่าวเดียวเด้อทุกคน อุ้ยคือได้ปูเหรอสาวเปียเอ้ย คือหมานครับ คนดูตัวกวน คณะ ไปครับ ทุกคนเมื่อกี้บ่าวไทยถ่ายไม่ทัน ดูสาวดูสาวเปียได้อะไร
ได้หอดป่าทีเนี้ย
โอ้ยมาหากุ้งทุกคนได้ฮอดปลาฮอดปู ปลาอะไรอะสาวเปีย
ปลาเปียปลาหางเหลืองเนาะ
น้องคือนกเนาะ
โดนหินมั้งน่าจะอยู่ใต้หินสาวเปียยกหินเอาปูกับกุ้งตัวใหญ่เมื่อกี้
เนาะ ได้ทั้งปลาได้ทั้งปูครับทุกคนกุ้งก็ได้เอาเอาทุกอย่างเลยเอา ทุกคนเมื่อกี้บ่าวไทยอยากจะให้ทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะสาวเปียจริงๆเลย หัวเราะแบบกากมาก หัวเราะแบบสะใจมาก มาเปิด กระติกรอสาวเปีย
ป๊าดบ่าวไทยดู
ทุกคนดู ป๊าด คือมาใหญ่ครับ
ตามน้องเด็ก
โอ้ยวันนี้หมาจะกุ้งโงมเนาะสาวเปียหมาจะกุ้งใหญ่
ค่ะ ป๊าด
โอ้โหแป๊บเดียว
ปูก็ใหญ่กุ้งก็ใหญ่
ปูก็ใหญ่กุ้งก็ใหญ่ครับปลาก็ใหญ่เอาทุกคนเมื่อกี้เสียงหัวเราะสาวเปียนี่สะใจมาก สาวเปียหัวเราะกากแล้วครับทุกคนหัวเราะฮู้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  หัวเราะม่วนมาก สาวเปียว่ากุ้งโดดดงๆเลย เป็นไง
เดินเร็วไม่ได้ลื่น
ลื่นมากครับทุกคนนี่เห็นดำๆไหม ขี้ตะไคร่น้ำตรงนั้นเลยนะครับ มามาเปิดถังรอสาวเปีย อืม
รอบนี้เป็นกุ้งฝอย กุ้งเต้น <laughs> โอ้ย
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยและสาวเปียครับ เป็นไงสาวเปีย ไหนเหยียบมา ป๊าด แป๊บเดียวเนาะสาวเปีย
ค่ะ
คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะครับ เพราะว่า อ่า ช่วงแรกที่บ่าวไทยไปซื้อน้ำชาก็ไม่ได้ถ่ายเลยเนาะสาวเปีย
ค่ะ
มาคราวเดียวครับ ทุกคนประมาณชั่วโมงนึงได้ไหมสาวเปีย
ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรค่ะ
วันนี้เราได้อะไรบ้าง
ได้เป็นกุ้งปูแล้วก็ ป
กุ้งปูปลาเนาะ
ู ปูภูเขาค่ะ จักมาจากไหนเนาะ
โอ้ยร่วงเลยร่วง
ปูตัวใหญ่
โอ้ ร่วงหมดร่วงหมด เอา ถือว่าหมานโพดหมานโพอยู่นะครับ ทุกคนมาคราวเดียวเองครับ โอ้ยไม่คิดว่าจะหมานปูตัวใหญ่นี่สาวเปียก็ไป
จับ
จับเอาเลยเนาะ
<laughs> จับเอาในน้ำเลยค่ะ
ตอนแรกสาวเปียว่าจะเดินไปดูหินเนาะ
ค่ะ
ไม่คิดว่าจะเจอครับ กลับเจอทุกคน โอ้ยตัวปักใหญ่ สาวเปีย เอาไปทำเมนูเลยปูนี่
ย่างค่ะ
ย่างเนาะย่างปิ้ง แล้วก็ อ่ากุ้งนี่สาวเปียจะเอาไปก้อยเนาะ
ค่ะ
ทำกุ้งเต้นโคโยตี้ครับผม แล้วก็ได้ปลาตัวหนึ่งปลาไปทำอะไรเอือบบ่ ได้ตัวเดียวครับผม
ปลาน่าจะโดนหินเนาะ น่าจะอยู่ใต้หินสาวเปียยกหินซ่อนกุ้งค่ะ
แต่โดยรวมถือว่าหมาเนาะ
ค่ะ
มาคราวเดียวครับ มาชั่วโมงเดียวทุกคน ตอนแรกบ่าวไทยกับสาวเปียตอนช่วงเช้าก็ไปหาเห็ดเนาะแต่ว่าได้นิดเดียวครับได้ประมาณแกงนึงเนี่ยแหละครับ
ค่ะ
ได้แกงน้อยนึง ก็เลยตัดสินใจพูดกับสาวเปียว่านั้นก็มาหาซ่อนกุ้งดีกว่าเนาะ
ค่ะ
พอได้ลงคลิปครับผม เพราะว่ามันได้แป๊บเดียวครับก็เลยไม่อยากลง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะลองไปป่าบ้านหนองเม็กเนาะสาวเปีย
ค่ะ
เผื่อได้เผื่อหมาน เอาละครับทุกคนคลิปของวันนี้ก็เป็นคลิปของวันที่สิบแปดเนาะ เดือนมกราคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ อ่าที่บ่าวไทยกับสาวเปียมาซ่อนก็จะเป็น
โดมแถวบ้านเนาะ
เป็นโดมเป็นห้องแถวบ้านครับทุกคนที่เคยมาซ่อนเนาะ
ค่ะ
ที่ซ่อนทุกทีก็มาที่นี่ตลอดเลยครับผม เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบมาคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวไทยและสาวเปียไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกผมนะครับแล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ